ดอกไหนโตก็กินเอง ดอกไหนเล็กก็เอาไปขายจ้ะ นี่จ้ะสวยๆจ้ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
โอ้โหงามๆอ่อนคือว่าลาตัวคุณภาพ
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
จ้ะ
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
เก็บเห็ดคลิปเดียวเต็มตะกร้าจะตามกัน
ฤดู
คุณตาอยู่บ้านเข็นฟืนเข้าบ้านค่ะวันนี้
มาค่ะ
และวันเวลา
อุ้ยแอปเปิ้ล เดี๋ยวเก็บแอปเปิ้ลกินไม่ทันเน่าเต็มดินเลย
ไปกินก่อน
อืม ตอนเริ่มต้นมันมีแต่ลูกเล็กๆแมงวันทองกินหมดตาเตรียมรถให้แล้วจ้ะ ช่วงนี้เห็ดเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวเข้าป่าเห็ดเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้เห็ดไหม
ด้วยกันค่ะ
อันนี้เอาไปกินป่าด้วยจ้ะเด้อ ถึงป่าแล้วจ้ะ มาไม่รู้กี่รอบมาไม่รู้กี่หน หลงอีกเหมือนเดิมแหกหมานพี่น้องจ้ะ
แรก ทะลุ
มาจ้ะเจอแล้วจ้ะ อือเริ่มแรกแหกหมานแล้วจ้ะ หลงป่าเดินจนหอบพี่น้อง มาทุกเที่ยว หลงแทบทุกเที่ยว วันนี้มีแต่วันค่อยยังชั่ว วันที่ไปตกสะพานก็เพราะหลงป่านี่แหละ ไปเห็นสะพาน ข้ามแม่น้ำก็เลยข้ามไปยังไง ไปตกสะพาน อุ๊ยอันนี้เอาไม่ได้ได้จ้ะเด้อ ดึงมาก็ขาด นี่จ้ะงามๆจ้ะ วันนี้บวกเจ็ดองศาเด้อ คุณตาว่าหนาวจะไปทำอะไร บวกสามองศาก็ยังมาเนาะพี่น้องเนาะ ต้องใส่ชุดกันฝนมา ตักเอาเด้อพี่น้องเด้อ มานั่งตัดเอา หนาวจ้ะ เมื่อวานฝนเทยังกับฟ้ารั่ว คลิปนี้เราถ่ายทำ วันที่เดี๋ยวเขียนให้ตรงนั้นเด้อจ้ะเด้อเขียนให้ เราถ่ายทำกลางเดือนเก้าจ้ะ โอ้ยงามๆจ้ะ เห็ดเต็มไปหมด หนึ่งอาทิตย์ไม่ได้มา ขึ้นเพียบเลยจ้ะ บางอันก็จะโต ดอกไหนโตก็กินเอง ดอกไหนเล็กก็เอาไปขายจ้ะ นี่จ้ะสวยๆจ้ะ มันจ้ะมองเห็นอยู่ อุ้ย อ่อนซ้อนพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้โหโหโห อย่างงามเลย อันนี้ตัดเอาช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเขางามมากจ้ะ เขาอยู่ในนี้อยู่ใต้นี่ อืมขอเอาขยะออกก่อน ว้าวอะไรจะป่านนั้น งามจ้ะ อืม เต็มมือเลยจ้ะ อืม หาขาเห็ดแทบไม่เจอ งามมากเลย อันนี้สองต้นจ้ะงามๆจ้ะ ไอ้ก็คือบาลาตุเวียละก็ต้อง มาลายตัดทางแพ้ละเวียละ มองไกลกี่เลย ขอสวัสดีเขาก่อนเด้อลืมสวัสดีเขาพี่น้อง ภาษาฟินิชเด้อ ก็ต่อโซนอย่าเลิกแต่คือบาเซียนี่ แดดแยงตาเอาลิงโกป้ายสตา นักแกเสียละกินเสียนี่ ตัวละอ่อน นี่จ้ะนี่จ้ะ อุ๊ยอุ๊ย แดดแยงตาหน่อย หาท่านั่งบังแดดก่อนเด้อ มันไม่เห็นดอกเห็ด ก็ต่อ ตมาออนเลียนว่านฮะ โอ้ยห้าละเมนตา อันน่ะอ่อนละ มันแก่จ้ะ ตัวละนะแก่เสียนี่นู่นนะ เห็นไหม อ่อนตมาอิโซ กอแม่จ้ะ โอ้ยงามงามอ่อนคือว่าลาตัวคุณภาพยังดีอยู่จ้ะ ก็ตัวตัวละอ่อนอยู่นู่นอยู่นู่นมีอีกจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อ จะพูดภาษาผสมภาษาจ้ะ เพราะว่า เอฟ ซี ขอมา เอฟ ซี ในหมู่บ้านขอมาจ้ะ เขาบอกว่าเขาฟังไม่รู้เรื่องพูดผิดพูดถูกก็ขออภัย นี่อีกดอกหนึ่ง งามๆมาเดินป่าน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ หนาวหนาว <laughs> แต่ดีไม่มียุงจ้ะ เดินซิกแซกไปซิกแซกมาปานจักเย็บผ้า มาแก้ไปแลนซิกแซกเกีย โอ้โหโห ไอ้กะกือลืมมามุดตาคือว่าเอ๊ฮึดติเสีย อันนี้เป็นยังไงเอ่ย นี่จ้ะ เนี่ยถึงบอกว่าเดินซิกแซกไปซิกแซกมามันเป็นเนินเป็นมาบแบบนี้มันจะมองไม่เห็นด้วยจ้ะ ถ้าไม่งั้นจะไม่เห็นเห็ดเลย Pitää kävellä siksäkkiä. Koska se ojassa tähän hieni. Kato. Un. เถาวัลย์เถาวัลย์ เถาวัลย์เล็กๆบังอยู่ จ้างามๆจ้ะ เนี่ยบาดเห็ดขาด นู่นอีกจ้ะ เห็นยายถอนแบบถอนถอนก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่า เราจะ ปิดกล้องแล้วก็ตัดเอาขาจ้ะ กลัวเสียเวลา พี่น้องกำลังชมมันๆมานั่งตัดขาซะงั้นแหละ นี่ค่ะ ว้าวตัวละอยู่นู่นอยู่นู่น ดอกเบรอบรา อืม งามงามจ้า งามงามตาละกอยตา อืม hienosti. อืม บาดไม่ขาดพี่น้องมันนิ่ม อุ้ย นี่นะขาดจ้อย ก็ริกินายนั่น Kato, tämä menee vanha. Tämä hyvä laatu vielä. อันนี้คุณภาพดีอยู่ มันมาทางนี้อีก ก็ตัว สวยงามจ้ะ Tuolla vielä yksi sieni, kaksi sientä. อืม งามงามจ้าhyvä laatu vielä. อืม คุณภาพยังดีอยู่จ้ะ อืม Koivulettiä ja sieni ihan sama. Näkee ihan sama vaalinen. Sama vaalisia, kato. โอ้ยแม่พูดยากภาษาฟินก็ได้ อืมนู่นน่ะ ทำไมเอ็กซ์ก็เอยาเวียละ ยังดีอยู่ไหมเอยา โอ้ยอ่อนhyvä laatu. Tuolla iso. Täälläกิน Täälläกิน มันอยู่ในหนองนะจ๊ะเด้อมันก็เลยเป็นลักษณะนี้จ้ะ อ่อนhyvä laatu. Täällä, täällä. Tämä iso.
นู่นอีกดอกนึง เดี๋ยวค่อยปัดนะ ขานิ่มจ้ะฝนตกเมื่อคืนโอ้ยฝนตก ยังกับฟ้ารั่ว Eilen satoi hirveästi. Aika kova. นู่นอีดอกนึงเบ้อเร่อเลย อาทิตย์ กว่าๆเนาะไม่ได้มาดอกใหญ่หมดเลย นู่นจ้ะอีก อ๋อจะไปเอาดอกนู่น เจอดอกอ้อๆจ้ะ จ้ะ On aika paljon. นี่จ้ะ นี่จ้ะ อืม โอ้โอ้โอ้เปื่อยโอ้ยกัดกระเซ็ด ว้าวเสียละอ่อน ก็ตัวตัวละ อืม ตรงนี้ตรงนี้อีกจ้ะ เจออีกแล้วจ้า งามจ้า โอ้โอ้เลยจ้ะ ดอกใหญ่ๆดึงแรงไม่ได้ได้จะขาดโอ้ย มัน ไอกับ ก็ตัว ตามมา เลินเสียแปรและเสียกัดกระเซ็ดคุณอดตา เววารวาย แน่นปิด เซมันริกิ งามจ้า อุ๊ยนุ่นอีกดอกนึง เดอละกิน เสียละกิน ก็ต้อง นุ่นนะนุ่นนะ นุ่นนะตาละก่อยละตัวละเด้อ ตัว ตัวละตัวละนุ่นนะนุ่นนะ มุตตะภาษามุตตะ suomi kieli nunna.
นุ่นนะภาษาฟินเด้อค่ะเด้อภาษาฟินนิชแปลว่าแม่ชีเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็ภาษาฟินวันละหลายคำ ตัวละตัวละนุ่นนะนุ่นนะ นุ่นนะตัวละ เก็บไปคุยไปเป็นภาษาฟินนิชผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อ จะได้แปลไปด้วยเขาจะได้รู้เรื่องด้วยจ้ะ มีอีกจ้า ยายเว้นหลายวันเกิน มัวแต่ไปเข้าคอร์สอบรม รักษาสุขภาพอยู่อาทิตย์กว่าอาทิตย์หนึ่ง เลยอาทิตย์กว่าเพิ่งได้เข้ามา เห็ดเต็มป่าอยู่จ้ะ เขาเปื่อยหมดก็โตมารันตุนุด ไอ้กับป้าละยอนก็โต มันเปื่อยหมด งามๆจ้ะ ไอ้ก็เหี้ยเนาะ ตาไม่ดีก็จะไม่เห็นสปีรถซะ มีอีกดอกจ้ะ องก็มารันตัว นี่อีกดอกจ้ะ ไอ้กะปีรถซะ <laughs> ก็ซ่อนอยู่นี่จ้ะ เถาวัน ตัวตัว สะแยงกี่เนี่ย นู่นจ้ะ มองไปแต่ไกล ดอกปะเร่อปะร่า มันกี่ดอกกันแน่เนี่ย สองดอกจ้ะ กักเสียตา โอ้โห มาอ่อนซาอตตะเบียล่ะเอาได้อยู่จ้ะเห็นเห็ดดำด้วย มันปูดำ นี่จ้ะ ฝนชุบ เห็ดมันปูดำก็ยัง ว่า ขาแข็งๆก็ยังเปื่อยเลยจ้ะ ฝนชุบเกิน จ้ะ สุกโลวาเวโร อืม เห็ดอันนี้เก็บได้จนหิมะตกตกมาถมเด้อ ตราบใดที่หิมะยังไม่ตกก็เก็บไปเรื่อยๆจ้ะ โอ้ยกับเหยียบ มาป่าเดียวได้สองเห็ดเลยจ้ะ มันปูดำมันปูเหลือง นู่นจ้ะเหลืองเป็นทองอยู่ตรงนู้น ดู จ้ะ งามๆจ้ะ อุ้ยนู่นอีกพี่น้องจ้ะ ตัวละเวียละ นู่นนะนู่นนะ <laughs> นู่นนะตัวละตัวละ เดี๋ยวหาทางเดินก่อนเด้อ ตามารันตัว มันเปื่อยจ้ะ อันนี้ไม่เปื่อย ใช่ปะ วันนั้นยายสนมาเอาเห็ดเอ้ดอกผักบุ้งเห็ดดำแถวนี้ละจ้ะ ใครยังไม่ได้เข้าชมฝากเข้าชมด้วยเด้อค่ะเด้อ เป็นดงเป็นดอนเอาไปแทบไม่ไหวเลยค่ะ มาดูอีกว่ามันขึ้นไหม เจอเห็ดมันปูดำ หาเห็ดดำดอกผักบุ้งไม่เจอ กิ่งไม้จ้ะนะ งามจ้ะ ซุปเปโรวาเวโร มุตตะเมสนอตาน เห็ดมันปูดำซุปเปโรวาเวโร เห็ดตะระกวยตะ Sieni ค่ะ Aika kylmä. Seitsemän astetta, mutta metässä tosi kylmä. บอกเขาว่า หนาวหนาว อุณหภูมิบวกเจ็ดแต่ว่ามันอยู่ในป่ามันหนาวมากเลย แล้วตัดขาตรงนี้ นู่นจ้ะ อยู่ในหลืบนั่น เด็ดเอางามๆ สวยๆจ้ะ ทางมันปูดำปูเหลืองอยู่ตรงนี้แหละจ้ะ เห็ดมันฝนตกเมื่อคืน เมื่อวานโอ้ยเมื่อวานว่าจะออกมาที่ไหนได้ฝนเทอย่างกับฟ้ารั่วเลยจ้ะ ได้แล้วค่ะทั้งเหลืองทั้ง มันปูเหลืองมันปูดำ อันนี้ก็กล้องอีกตัวเด้อพี่น้องเด้อเอามาสำรอง เผื่อแบตเตอรี่ตัวที่ถ่ายทำอยู่มันหมด เดี๋ยวไปต่อกันค่ะ ถามว่าได้ไม่ได้อยู่จ้ะ ไม่ต้องไปทางไหนเลยยายอีกทีนี้ เอามันป่าเดียวนี่แหละ ป่าเดียวจบข่าวเลยเนาะ สมาเมตสารอ่อน กันตาระเลจะ สุเปรวาเวโรกัสวะสมาปายกะ เห็ดมันยังถอนปัดปัดไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เงามันยังไม่กรอบไม่เสาะ ถอนมาได้แต่หัว ทั้งตัดทั้งเด็ดทั้งถอนอยู่นี่ นี่จ้ะ ฝั่งหลังนี้ก็เต็มไปหมด มันไม่เหมือนเห็ดปลายฤดู เห็ดปลายฤดูดึงเงาขาดปัดปัด อันนั้นสาวได้จ้ะ โอ้จ้ะโอ้ยนุ่นดอนใหญ่จ้ะจ้ะ อุ้ย อย่าทับเห็ด แถวตะกร้าเนี่ย มีแต่เห็ดจ้ะ อุ้ยเก็บกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว มันไปยากอยู่เด้ แป๊บนึงเอาไม้ออกก่อน อืม กิ่งไม้ งามจ้ะ นะยายจะถอนให้ดูถอนแล้วมันมันสารพัดมันขาดจ้ะ มันไม่ได้ขาเข้ามาด้วย ขอเด็ดเอาเด้ออย่าพาชาเด้อ เอาเล็บจิกเอาจ้ะ อืม ทั้งดอนเลยค่ะมีแต่เห็ดไอ้มันปูดำตรงนี้ เต็มไปหมดจ้ะ อุ้ย อันซ้อนจ้ะ ไอ้กระปาเลยย้อน ตัวละสุปิกเสีย ก็ตัว นี่ ดูดู มาเด้อเก็บน้ำกันพี่น้อง ทั้งเก็บเห็ดเก็บเบอร์รี่แหละช่วงนี้ ตอนนั้นก็ ทั้งเบอร์รี่ดำตอนนี้เบอร์รี่แดง ป่านี้มันไกลบ้านไม่ค่อยจะได้มาสักเท่าไหร่เด้อ เพราะว่าเห็ดประเภทนี้ แถวแถวบ้านก็มีเยอะจ้ะ อันนี้มาไกลบ้านหน่อยนึง เพราะว่าตั้งใจมาเอาเห็ดเหลืองไปให้เขาค่ะ เขาสั่งเอาไว้ อุ้ยเต็มไปหมดจ้ะ เอ้ยกับป้าเรียน ป้าเรียนเปียนี่นะ เวียละ ก็ต้อง มากมาก เต็มไปหมด
ได้โชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
ไม่รู้จะหันไปทางไหน
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
อืมปันเห็ดไอ้นั่นเลยจ้ะ
สีสันสวยงาม
เห็ดบ้านเราขาวๆน่ะ เขาเรียกเห็ดอะไรฮะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา
อุ้ยเก็บมัน เก็บมัน เก็บม้วน
เก็บเห็ด
ไอ้กับมุกกะวะ
เข้าป่าอย่างสุขใจ
เกระ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
มัสซะ บอกเก็บสนุกเด้อ
ตก ปลารักในการผจญภัย
มุกกะวะสนุกจ้ะ
เข้าป่าเข้าใจ ได้เข้าใจไออุ่น
บางทีมือไม่ทันกล่อง <laughs> กล่องไม่ทันมือก็มีพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ ไม่ใช่อะไรดอก มองหาที่คาน มันจะทับเพชรดอกเล็กจ้ะ ดอกเล็กเต็มไปหมด ก็กลัวเหยียบเขา ทับเขา อือหือ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
วันนี้แดดดี นั่นน่ะ
และหลงรัก
มันเต็มไปหมด
เรื่องราวผจญภัย
มันเลยคานยากจ้ะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
เอาทานี่เลย
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแด
อืม
น ที่อบอุ่น
ตัวอันนาโอลเวียละ
งดงาม
กัสวะ
ฟินแล นด์
ดอกดอกเล็กๆเอาไว้ให้เขาโต
ดินแดนแห่งรักงดงาม
มันเต็มไปหมดพี่น้อง ไม่รู้ว่ายายจะเอาไง นี่นะ อืม จะใส่ถุงเอะ แฝนต้นไม้ไว้แถวนี้ไม่อยากกระเดือกไปด้วย โดดมาเอาเห็ดเหลืองอีกก่อน งามๆจ้า อือ ก็ เราเก็บเห็ดคลิปเดียวเต็มตะกร้าเลยค่ะ ยีสนกราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังเดินจากพี่ๆน้องๆจ้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ